สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาป่าไก่ ก็สิคอยเก็บไปพี่น้อง อยู่ทางบ้านข่อย แห้งขึ้นเหลือนอยู่พี่น้องหาเห็ดก็บ่มี อันนี้ก็ไกลเติบอยู่ ค่อยเก็บไปนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้ เก็บเห็ดนำกันเด้อจ้ะ โอ้ยเห็ดงามแท้พุ่นล่ะ เห็ดงามคักพี่น้อง อันนี้เอาไว้มันเป็นเสือซะ มันเน่า ปลูกไว้ ให้มันเป็นเสือ แปลกได้เห็ดอยู่นี่มันเกิดอยู่น้ำ หลุม เลิกๆพี่น้องอย่าตาลายเด้อ ไปตัดขาบ้านจ้ะพี่น้อง ไปสิ เอาขามันไปถิ่ม ให้มันเกิด ถ้าเห็ดก็สิเกิดโดนละนี่จนมันบานคัก ค่อยเก็บ ย่านดอกมันหักมันบ่งามพี่น้อง โอ้ยอย่าหักไปดอก โอ้ขอเลยเสียดายเจ้า เอามาแป๊บนึง ไม่ได้เปิดเลยพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง มองเขาบ่เห็นมันก็มี อ่ะดอกงามขนาดเลย พูดอะ ให้เบิ่งเอาจ้ะ ดอกงามเด้พี่น้องมึง ดอกใหญ่ โอ้ยขอพยายามสิเก็บบ่ให้มันแบบ บ่ให้มัน อันนี้นะ พยายามมากเลยเด้อพี่น้อง มันขนาดมันเสียความสะอาดบ่งาม เสียดายเลย หมูเขาแตกเซี่ยวเซี่ยวห้องกากากอยู่บนพ่อเฮ็ดพี่น้อง ค่อยเก็บ ค่อยเลย ถ้ามันดึงแฮงมันก็ มันเฮ็ดให้ขามันอันนี้เนาะพี่น้อง มันฮ้องกากาก พากันฮ้องกากาก เห็ดเห็ดอยู่พี่น้องเอ้ย ย่างเข้ามาไกลพี่น้อง บ่ได้เอาขากล้องมา มันหนักเขา โอ้ ยุงกะหลายเพราะยุง โอ้ย เสียดาย ปิดไว้ โอ้ย ยุง มันฮ้องกากากอยู่เทิงโพนพุ้นพี่น้องเอ้ย อยู่พี้ เอ๊ะ ที่มันเจาะ พี่น้องขอโทษเด้อ แฮงโพด เออคัก เออแน่ เลือกเอาเด้อพี่น้องเอ้ย อุ้ย <laughs> คุยก็ได้ เลือกเอาดอกมันเอาได้ เออ เลือกเอาดอกมันเอาได้ เจ้าสิฟ้าวเฮ็ดหยัง ย้อนเบิ่งทางหลังพุ้น เจ้าสิโง่มาหยังพี้ ย้อนไปทางหลังพุ้น ทางหาพี่น้อย โอ้ย ไปก่อนพี่น้อง โอ้ย ดีใจกับผู้ถือหวยเนาะพี่น้องเนาะ เออ พี่น้องเอ้ย เหียบ่ออกก็คือสิบ่ได้ดอกเงินเทวดาก็ได้ จมแล้วเด้อบานเด้อ ก้มหน้า ก้มหน้าเฮ็ดต่อไป ผู้ลางคน พู้น ผู้เพิ่นถืกเพิ่นก็อัน ดีใจฮ้องกากา บ่ได้เสียทุนก็ยังดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มักเล่นก็อย่าจ่ม <laughs> จ่มให้พี่น้องฟังไปซั่นล่ะ โอ้ย เพิ่นว่าหวยเพิ่นดีแท้ เข้าแท้ <laughs> หวยซองละแสนก็ได้ ก็ไปโดดเล่นนำเพิ่น <laughs> โอ้ย ยุงกัด ยุงกัด ยุงก็หลาย เหียบ่ออกก็คือสิบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เงินก็ได้ เจ้าไม่ฟัง พี่น้อยมาเก็บเห็ด <laughs> ต้องพื้อออกได้ดีเลยพี่น้องมึง เบิ่ง เออ โอ้ย ยุง โอ้ย ที่แม่นเพิ่นเกิดอยู่ใต้หญ้า อุ้ย ข่อยบ่ไหวแล้วพี่น้อง ยุงยองข่อยซะเหลือเกิน เอาบ่นอนี่ เอาไปโลด โอ้ย แม่นหยังคือได้ห้อยใส่อัน สวัสดีนะจ๊ะ ถืกบ่หวยนั่นน่ะ
คือกินค่ะ คือบ่เก็บเห็ด
<laughs> ก็มาเก็บก็ยังว่าก็มาเก็บนี่ สิถ่ายให้เก็บนี่ เร็ว
เพชรลาก็บ่ไหว
เพชรลานี่ พุ่น เห็ดน่ะ ก็สิเก็บอยู่นำหมู่นี่ล่ะ เก็บไปนำกันนี่ โอ้ย เห็ดกะเปื่อยแท้พี่น้อง เห็ดเปื่อยคักแท้นี่ เอาบ่ได้ก็บ่เอาหัวมันล่ะเนาะ ให้มันเกิดซะ เห็ดเปื่อยพี่น้อง เปื่อยคักๆ โอ้ย ให้มันเป็นเสื้อซะ
โอ้ ก็ไม่เอา เอากินลาแล้ว
เอาเลือกเอาพี่น้อย เลือกเอาดอกไหนมันเอาได้ ดอกจั่งซี้ก็งามอยู่ดอกพี่น้อง เลือกเอาค่ะ
จ้า จ้า
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง ว่าสิยาว พ้อกันคลิปหน้า พี่น้อย ราตรีสวัสดิ์แน่เพิ่นแน่ <laughs> บ่แม่นราตรีสวัสดิ์
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ